ในอดีตเนี่ยเขาใช้นกพิราบสื่อสารกันยังไงครับ มันรู้เส้นทาง มันรู้พิกัดได้ยังไง ผมว่าเพื่อนๆทุกคนนะฮะ น่าจะเคยเห็นกันมานะครับจากในหนังสมัยก่อนเนี่ยว่าเขามีการใช้นกพิราบสื่อสารนะครับที่เอาไว้ส่งจดหมายหรือเอกสารต่างๆฮะ แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าแล้วมันรู้เลขที่บ้าน มันรู้ที่อยู่ ที่มันจะต้องไปส่งจดหมายกันได้ยังไงครับ วันนี้ผมมีเฉลยฮะ นกพิราบสื่อสารนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้ที่อยู่ในที่ต่างๆ ที่มันจะไปส่งจดหมายได้หรอกครับ แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยจะจดจำทิศทางในการบินกลับรังของมันได้ครับ ด้วยหลักการการจดจำสนามแม่เหล็กโลก จดจำเส้นทางหรือแม้แต่กลิ่นอะไรอย่างนี้นะฮะ คนที่จะเดินทางไกลนะครับหรือพวกทหารเนี่ยเวลาเขาออกเดินทางกันนะครับเขาก็จะเอานกพิราบเนี่ยติดไปด้วยฮะแล้วเวลาเขาจะส่งจดหมายกลับบ้านนะครับก็แค่เอาเศษกระดาษเขียนใส่กระบอกเล็ก ๆ ติดไว้ที่นกพิราบครับแล้วก็ปล่อยมันบินกลับบ้านเท่านั้นเองฮะทีนี้นะครับด้วยสัญชาตญาณเนี่ยมันก็จะบินกลับบ้านไปด้วยตัวเองใช่ไหมฮะแต่มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่นกพิราบทุกตัวเนี่ยจะบินกลับบ้านได้นะฮะก็อาจจะมีหลงทางกันบ้างเจอฝนเจอพายุเจอลมแรงอะไรอย่าง